<coughs> เอาละก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมพีทเช่นเคยนะครับ ฮ่าฮ่าวันนี้เราอยู่กันส่วนของ The Battle Cat นะ อ่าที่ผมจะพูดก็คือผมมาไม่ทันไออีเวนต์นั่นน่ะ อ่าผมเติมเงินไม่ทันนะ ขอขอพูดตรงๆขอระบายหน่อยนะครับ คุณผู้ชมที่อยากให้ผมเติมกาชาทั้งหลายเนี่ยขอพูดตรงๆนะครับ พวกใจดำ <laughs> รู้รู้ไหมเงินผมนะอุ้ยเกินไปอ่ะแต่อยากอยากเห็นผมเกลือก็ นะความสนุกของคุณผู้ชม ได้เลย อ่ะก็มันดูดูกันด้วยนะเปิดกาชาเนี่ยไปดูมาดูคลิปกันด้วยนะเออมาสนับสนุนกันด้วย มา ผมจะเปิดอ่านี่ผมจะเล่นนะแต่ว่าผมจะมาเปิดกาชานิดหน่อย มาเปิดให้ดูแล้วนะ มันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยูเบอร์ก็เลยเปิดอ่าตัวใหม่ โอเคนะครับ โอ้มีซ้ำดีมาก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 ร้อยเปอร์เซ็นต์ยูเบอร์ไม่ต้องห่วง อ่า มา ทาโร่ เก่งไหมเนี่ย เก่งไหมเนี่ย ทาโร่เก่งไหมเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีบอกเลยตัวนี้ดีตัวนี้ดีมาก ผมก็อยากได้นะตัวนี้ ไปละได้ไปละ โอ้สองตัว แต่ตัวนี้ไม่อยากได้ ทาโร่นี่อ่าเราไปอ่านความสามารถกันอ่าได้ตัวมาอีก อ่าก็จะแจก Robux กับ ไอ ดี เร็วๆนี้แล้วนะรีบรีบรีบไปทำกันนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดหมดเขตกันก่อน ทาโร่อึดอึดโอ้อึดกับแบล็กแล้วก็แองเจิลอ่า โอ้ยมาไม่แองเจิลอย่างเดียวเลยอ่ะ ตัวยูเบอร์ที่มีประโยชน์ที่สุดที่ผมคิดมานะก็คือตัวนี้ เนี่ยมีประโยชน์มาก อึดเนี่ยจะแทงกับแบล็กนะ อ่าเหมาะมากถ้าเกิดจะใช้ร่างหนึ่ง เออเอาเอาเอามาแบบปล่อยตัวแทงเฉย เฮ้ยตัวนี้มัน มันอาคูอ่ะคือเรายังไม่เจออาคูในเร็วๆนี้แน่นอนเนี่ย เอาไว้ลงลงผลสีเหลืองได้อยู่ แต่แบบมา ผมอยากได้ตัวนี้อ่ะ อยากได้ตัวนี้ อ่ะตัวที่อยากได้มีหนึ่งสองสามสี่ ห้า ที่เหลือไม่ค่อยอยากได้โอ้โหได้ตัวไม่อยากได้ตัวไม่อยากได้มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ โอ้โห ไม่อยากได้สองตัวเกินไป ไอตัวนี้ผมอยากใช้ร่างหนึ่งนะอ่ามาไว้สู้ซอมบี้ได้ดีมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยูเบอร์ เปิดนี้ดีไหมไม่เอาอ่ะ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นไง โอ้กาชาที่เปลี่ยนเธอ มา โอเค พอใจยังเห็นผมเปิดกาชาแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอเอ่อกาชา Epic Face มาก่อนแล้วเราจะมาเปิด เปิดเป็นแบบเจ็บเจ็บตัวอีกสักรอบ โอเคไหมอ่า รอ Epic Face มา อยากได้ตัวร่าง Shadow มากกว่า บางตัวนะ บางตัวร่างธรรมดา เอาจริงเปิดร่างธรรมดาผมว่าดีกว่านะ เพราะว่ามันไว้สู้ได้ทุกตัวเลยไง ยกเว้นตัวขาว โอเค ไป ไปลุยกัน อ่า แนะนำว่าให้มาลุยในส่วนของ Legend Stage นะ อ่า นี่ อ่า เริ่มจาก The Legends Begins มา เริ่มเขาเรียกว่าเริ่ม อืม จะพูดไงดี อ่ะ โอ้โห ราคาก็ โอ้ มัน เอ้ย ราคานี้แบบ ปวดตับอยู่นะ โอ้ก็แค้น อ่า โอเค มา เอาเป็นว่าเราจะใช้ทีมนี้ลุยกันต่อนะครับ อ่า พร้อม พร้อมมาก ทีมนี้พร้อมมากๆ อ่า แต่ก็ต้องอัพพวกนี้อะนะ ช่วยไม่ได้ อ๋อ ใช่ เราได้ตั๋วนั้นมา อุ้ย อยากอัพเกรดตรงนี้จังเลย มาดู ไป ไปลุยกันก่อนเนาะ โลกสั่นไหวมา อะไรทำให้โลกสั่นได้ ผมจะเล่นประมาณสี่ด่านนะ โอเคไหม อ่า เป็น part หนึ่ง อ่า เป็นหนึ่ง หนึ่ง อี พี The Legends Begins ไม่น่าเก่งหรอก ลุยเลย ลุยมันเลยลูกพ่อ แป๊บเดียว ตาย จะปวดทรมาน ผมขอแนะนำว่า เอ่อ อันดับแรกนะ step แรกของคนที่จะเล่น The Battle Cat นะ แต่คนดูส่วนใหญ่ของผมน่าจะแบบ เอ่อ อาจจะแบบโหดๆกันละ เอาว่าถ้าเกิดมีผู้เล่นใหม่ก็ step แรกคือผ่านไอตัวที่เชื่อมันมันให้ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม step ที่สองมา มาเล่น มาเล่นอันนี้นะ อ่า มาเล่น พูดไงดี Legend Stage ให้ถึง อ่า ด่านหมาป่า อ่า เราจะมาเอาตัวหมาป่ากัน หรือจะไปเล่น อ่า เอเลี่ยนก็ได้นะ เอเลี่ยนผมแนะนำว่าให้ผ่านแค่ step อ่า เฉพาะ ในส่วนของ chapter แรกก็พอ เพราะ เอ่อ คือมัน chapter สองมันจะยากเกินไปไง เราควรจะหาตัวมาเล่น เอาไว้เล่น chapter สองก่อน เข้าใจไหม อ่า นั่นแหละ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ห้าด่านแล้วกัน ด่านหนึ่งผ่านเร็วจังเลย เฮ้ย สี่ด่านแหละ ดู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 จากเวลา ไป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  สามสี่ห้าหก โอ้หกที หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าหกทีด้วย อ่าศัตรูตัวต่อไปที่เราจะเจอในด่านนี้นะ นั่นก็คือฮิปโปเหล็ก จะเป็นศัตรูประเภท metal นะ หรือศัตรูประเภทเหล็ก ทุกการโจมตีจะเท่ากับ damage damage ก็จะเท่ากับหนึ่งนะ อ่า แนะนำให้เน้นตัวตีรัวไป ไม่เน้นแรงแต่เน้นรัว เนี่ย ทุกตัวที่โจมตีเนี่ย เท่ากับหนึ่ง damage หมดเลย มันมันง่ายมาก เป่าไม้เล่นซะ อ่าก็ ใครที่ไม่ได้สนับสนุนให้ผมเปิดอาชาอยากให้เก็บตังค์นี่ก็ <laughs> ก็ขอบคุณแล้วกัน <laughs> เกลือด้วยอะ มา อ่าผมทำทีมไว้สู้เอเลี่ยนดีกว่า เอเลี่ยน มา จัดตั้งกองกำลัง โอ้โห ไอตัวไอตัวนี้เอาไปมันจะดีไหมเนี่ย กองกองกำลังสู้เอเลี่ยน เฮ้ย อันนี้สู้ซอมบี้ อ่า อ่า ซอมบี้ มา มาตั้งชื่อได้ด้วยนะ ขอตั้งชื่อทีมนี้ว่า เอ่อ คีอ้าวทำไมมันเป็นตัว อ่ะ โอเค Killer เขียนนี้เปล่าวะ ได้เขียนนี้แหละ Killer C แล้วกัน อ่า Killer C ทีมหนึ่งก็ไม่มีอะไร มา ทีมสอง Killer A Alien I K อ่ะอ่ะ K I W L E R มามามาเป็น K เล็กล่ะ K I W L E R Killer A อ่า มา ตัวที่ผมจะใช้งั้นเหรอ เฮ้ย ตัวนี้ตี area นะ น่าจะโอเค อ่ะ เอาละต้องมีสองตัวนี้ โห กองกำลังต่อต้านเอเลี่ยนเรา แลดูต๊อกต่อยมากเลย มา แล้วก็ทำ combo เอาตัวนี้มา เอามาทำ combo ตัวตัวนี้ก็สู้เอเลี่ยนได้นะ ตัวนี้ตัวนี้ นี่ แต่ว่าร่างร่างร่างของเรายังยังไม่ถึง ลิซ่าอยู่ไหนมา นี่สำคัญบาฮามุด เฮ้ย นินจา บาฮามุดอยู่ไหนเอ่ย มาบาฮามุดมูฮัมหมัด แล้วก็ซาลอน อ่า ตัวตัวนี้ปล่อยรัวไว้ นี่เอาไว้ช่วงแรกดีกว่า มันปล่อยรัว พวกนี้ปล่อยไม่ค่อยรัวก็ไว้ช่วงสองมา แต่อันนี้เราเล่น Legend Stage นะ Legend Stage ที่เราจะเจอแน่ๆจะมีอยู่สามประเภท หรือหรือไม่ก็สี่ น่าจะสามแหละ ประเภทที่สี่น่าจะไม่เจอ ก็จะมีประเภทบินประเภทแดงแล้วก็ประเภทดำนะที่จะเจอใน Legend Stage เนี่ย ประเภทที่สี่ที่ผมคิดว่าอาจอาจจะเจอก็คือ Angel นะ อ่า มันไม่มีเอเลี่ยน แต่น่าจะไม่เจอมั้ง มั้ง อ่าเอาเอาเป็นว่าไม่ต้องห่วงว่าจะเจอเอเลี่ยนเลยนะถ้าเล่น Legend Stage อะถึงถึงด่านนะ อ่าจะเป็นด่านบอสหมาป่านะอ่า เจลเจลเบรกถ้าจำถ้าผมจำไม่ผิด สแปมได้เลยอ่ะ เออแต่เอาจริงๆเราควรจะอัพแมวด้วยนะ จะไปอัพไปตัวนั้นก่อนก่อนกันแล้วกันแล้วควรจะอัพอ่าเดี๋ยวผมอัพไอ้พวกตัวเริ่มต้นให้เป็นเลเวลสิบแล้วกัน เพราะมันจะเอาไว้เพิ่ม user rank นะอ่าแล้ว user rank ก็จะปลดล็อกอะไรต่างๆให้เรานะ โอ้โหดูดิเจ็ดหมื่นตายอย่างไวอ่ะ มาอัพกันซะหน่อย อัพไปถึงเวลสิบพอ มาน่าจะได้มีกล้ามแล้วเพื่อน ไปเลยไปเลยโอ้โหวันนี้บวกสี่ป้าบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วอ่าตอนนี้พอ ตัวนี้พอ ตัวนี้พออ่า เพิ่ม user rank เฉยๆไม่ไม่ได้อะไรมากตัวนั้นผมยังไม่ซื้อนะผมจะรอถึงด่านที่มันมันสู้ไม่ไหวจริงๆผมค่อยซื้อ คนทำอะไรได้ฟีดตัวบิน เอ้ยเอาไว้เล่นในนี้ได้อยู่ เล่นด่าน อ่านี่ก็ได้นะน่ารัก สวยสวย โอ้โหโอ้โหราคาก็ไม่ใช่ย่อยๆนะ มาตัวไหนตัวไหนอ่ะตัวนี้ตัวนี้ ราคาอย่างแพง โอ้ยราคาเท่ากันเลยนี่หว่า โอ้โหหนึ่งหมื่นโอ้โห เป็นกลายเป็นโซล่าแคทแมว เฮ้ยตัวนี้อยากอยากใช้อ่ะ เฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีมามา อันนี้ดีอันนี้ดี อ่ะแต่แต่ก็ต้อง ดีอย่างหนึ่งของการเกลือคือเราเราเรามีเรามีตังค์นะนี่ไม่ถึงตังค์ในเกม โอ้โหสอง cat ticket ขอบคุณ น้ำตาจะไหล ได้แทงดีสุด เอ๊ะมันอยู่ในนี้เลยไปดิอืม น่าจับขายมากเลย use r เอ่อ เอาเป็นว่าลองดูซิว่าตัวที่เราจะ evo ก็คือตัวนี้ อ่าต้องการผลเหลืองหนึ่งผลพอดี แต่ว่า สู้ไม่ไหว เราสู้ด่าน ไม่ใช่สู้ไม่ไหวสิเอ่อ จะว่าไงดี ด่านผลเหลืองอะ มาเอาว่าเล่นด่านกันต่อก่อน ตึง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 ด่านนี้เจอตัวอะไรเอ่ย ต้องเจอแน่ๆแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตึงตึงตึง ตึงหนึ่งตึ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 งอ่ะแต่เราอ๋อสาเหตุที่ผมยังไม่ฟาร์มผลตอนนี้นะคือเรายังอัพเวลเวลอัพเวลแมวไม่ถึงเอ่อที่มันต้องการนะ เวลสามสิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะอีโวแมวไม่ได้นั่นคือข้อเสีย เอ้ย user rank ต้องการเท่าไหร่เนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมพอรู้ไหมเอ่ยว่าต้องการ user rank เท่าไหร่ถึงจะสามารถทำให้แมวเป็นเวลสามสิบได้เนี่ยอืมขอถามผู้รู้หน่อยนะ ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้เจอกับหมูราชานะ King Pig มาเลย King Pig คิดว่าเก่งมากไหมอืม กระโจนใส่มันเลย โอ้โห อย่างง่าย โอเค มาด่านต่อมาด่านที่สี่เฮ้ยด่านที่ห้าอ้าวด่านนี้ดูเวลาแป๊บ ของแถมไป ลุยกัน โปซี่ปาร์ค ปันซี่ โหแต่เลือดฐานนี้ถึกใช่ย่อยเลยเนี่ย เก้าหมื่น โอ้ดี โอ้ เก้าหมื่นเลยละครับ พี่น้องครับ จบอะไรไหม จบอะไรด้วย มาเน้นตัวเวียง เฮ้ยแข่งเราปล่อยนี่ยังไม่เร็วมาก เนี่ยพอพอตัวเกือบติดกันนะต้องไปเก็บ treasure อ่า ไปฟาร์ม ถ้าสู้ไม่ค่อยไหวผมอาจจะต้องไปหาเก็บ treasure ก่อนนะ โดยเฉพาะ treasure ตังเนี่ยสำคัญมาก ที่ตังแทบไม่ขยับเลยนี่หว่า ปล่อยสองตัวนี้เหมือนกันนะ แปลว่าเราห้ามปล่อยนินจาเวลาเจอบอส เพราะมันไอ้นี่กินกินเงินเรามากเกินไป เล่นได้ด่านอ่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ ซี เอช ด่าน chapter ปกตินี่ โอเค ไปละ ด่าน chapter ปกตินี่จะเจอแต่ตัวบินกับกับตัวแดงนะ เอาละก็ขอกล่าวขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้โอ้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นมา เรื่อยๆเลยอ่า ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกการสนับสนุนนะอ่าถึงหนึ่งร้อย sub แล้วนี่มีความสุขมากอ่าแล้วก็เราจะแจกของในเร็วๆนี้แล้วนะ ขอตัวลาก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย อ่า รีบไป sub กันด้วยนะเก็บเอาไว้รอ Epic Fest น่าจะได้เปิดแน่นอน